สิบเอ็ด สายพันธุ์สัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึกในโลกปัจจุบันที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน มหาสมุทรของโลกเราช่างกว้างใหญ่ แน่นอนว่าเรารู้จักปะการังและปลาหลากหลายชนิดที่ซุกซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำสีครามเหล่านั้น หากแต่หลายคน อาจยังไม่ได้ตระหนักว่ายังมีอีกหลายส่วนของทะเลที่มนุษยชาติยังไม่ได้ทำการสำรวจ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อมนุษย์ยังไม่ได้เข้าไปสำรวจก็ย่อมหมายความว่าทะเลยังมีความเร้นลับซ่อนอยู่อีกมากมาย และด้วยพัฒนาการของเทคโนโลยีนั้น นักวิทยาศาสตร์จึงได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ใต้ทะเล มีสิ่งมีชีวิตมากมายใต้ทะเลลึกที่ไม่เคยรู้และไม่เคยเห็นมาก่อน สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นหน้าตาจะเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันครับ หนึ่ง ปลาพระอาทิตย์ Ocean sunfish มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าโมลาโมลาเป็นปลาขนาดใหญ่ที่มีลักษณะแปลกมากๆ ลำตัวของมันนั้นมีรูปร่างเป็นทรงกลม ส่วนหัวมีขนาดใหญ่มากจนดูเหมือนว่าหัวน่ะคือทั้งตัว ขณะที่ครีบมีขนาดสั้นมากและดูคล้ายๆครีบของฉลามยังไงอย่างนั้น จึงทำให้พวกมันว่ายน้ำได้ช้า แต่ก็ว่ายเร็วพอที่จะล่าเหยื่ออย่างแมงกะพรุนมากินได้ ปากของมันมีลักษณะเหมือนปากนกแก้ว แต่อ้าค้างอยู่ตลอดเวลา พวกมันเป็นปลาที่บังคับทิศทางได้แย่สุดๆ ไม่มีครีบหางเหมือนปลาทั่วไป จึงเป็นเหตุให้พวกมันมักจะว่ายไปชนเรือลำใหญ่ๆอยู่บ่อยครั้ง สอง Megamouth Shark เป็นฉลามน้ำลึกขนาดใหญ่ มันถูกพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก โดยซากของมันไปติดอยู่กับสมอเรือรบ เอ เอฟ บี สิบสี่ ของกองทัพเรือสหรัฐ ในตอนนั้นมันถูกมองว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่มีความยาว สี่จุดห้า เมตร และหนักราว สามถึงสี่ ตัน มีส่วนหัวขนาดใหญ่ ปากกว้างริมฝีปากเป็นหนังเหนียว ภายในปากเต็มไปด้วยฟันแหลมคมเหมือนเข็มยาวที่ยาวไม่เกิน ห้า มิลลิเมตร เรียงกันอยู่จำนวน เจ็ด แถว นักวิทยาศาสตร์ผู้ตรวจซากดร.ลีตัน อาร์เทเลอร์พบว่าด้านบนของปากมีพื้นผิวสีเงินแวววาวสะท้อนแสง คาดว่ามันจะมีไว้เพื่อสะท้อนแสงล่อเหยื่อเข้ามากินอย่างเช่นแพลงก์ตอนขนาดเล็ก สาม ปลาไหลกันเปอร์ บ่อยครั้งที่เราได้เห็นการค้นพบสัตว์แปลกๆจากท้องทะเลลึก และครั้งล่าสุดนี้เป็นภาพที่เหล่านักวิทยาศาสตร์บนเรือวิจัย อี วี Nautilus บันทึกไว้ได้ขณะสำรวจมหาสมุทรแปซิฟิก ใกล้กับฮาวายโดยเป็นภาพของปลาไหลกันเปอร์ที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้อย่างน่าทึ่ง ปลาไหลกันเปอร์เป็นปลาทะเลในวงเซคฟริจิดีที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร หกพัน ฟุต มีลำตัวเรียวยาวสีดำ ไม่มีเกล็ดเมื่อโตเต็มวัยอาจยาวได้ถึง สอง เมตร สี่ ปลาแองเกลอ เป็นปลาที่มีรูปร่างลักษณะที่น่ากลัวมาก จะอยู่ในทะเลน้ำลึก ลึกมากจนแสงอาทิตย์ไม่สามารถที่จะส่องถึงได้ เป็นปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกมากกว่า สองร้อย เมตร จากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์จึงได้มีการคาดเดาว่า ปลาแองเกลอวิวัฒนาการเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีที่แล้ว หรือในช่วงกลางของยุค คริเทเชียส ห้า ฉลามผีหรือปลาคิมิรา เป็นปลากระดูกอ่อนโดยปลาคิมิรานั้น เป็นญาติห่างจากปลาฉลาม เนื่องจากการวิวัฒนาการของพวกมันนั้นแยกตัวออกมาจากฉลามตั้งแต่ สี่ร้อย ล้านปีที่แล้ว ส่วนมากแล้วเราได้เจอตัวมันตามทะเลลึก โดยอยู่ที่ระดับความลึกถึง สองพันหกร้อย เมตร แต่ก็มีบางสายพันธุ์ที่มันว่ายอยู่ที่ระดับน้ำลึกแค่ สองร้อย เมตร หก หมึกยักษ์ย้าย เป็นสัตว์ลึกลับที่พบเห็นได้ยากมาก เพราะส่วนใหญ่มันจะอยู่แต่ใต้ทะเลลึก ไม่ค่อยขึ้นมาบนผิวน้ำ ทำให้เรารู้เรื่องเกี่ยวกับหมึกชนิดนี้น้อยมาก มีบางครั้งที่มีการจับหมึกขนาดใหญ่นี้ได้ หรือมีการพบซากมันโดนพัดมาเกยบนชายฝั่ง แต่แทบไม่เคยมีใครเห็นหมึกชนิดนี้ตอนยังมีชีวิตอยู่ ทำให้พฤติกรรมการใช้ชีวิตของมันยังคงเป็นปริศนาอยู่จนถึงทุกวันนี้ เจ็ด ปลาฉลามครุย มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Chlamydoselachus anguinus ลักษณะลำตัวคล้ายปลาไหลมีหัวเหมือนงู เมื่อโตเต็มวัยจะมีลำตัวยาวกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าฉลามชนิดนี้สูญพันธุ์ไปตั้งแต่ยุคครีเทเซียสประมาณ หกสิบห้า ล้านปีก่อน แต่กลับเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งเมื่อมีการค้นพบปลาดังกล่าวในเขตน้ำตื้นของญี่ปุ่นในปี สองพันเจ็ด ใกล้เมืองซิซุโอะภาคตะวันตกของกรุงโตเกียว ในตอนที่พบมันกำลังใกล้ตาย เพราะอุณหภูมิของน้ำที่ญี่ปุ่นสูงเกินไป จากการวิเคราะห์เศษอาหารที่อยู่ในกระเพาะพวกมัน พบว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของอาหารที่พบเป็นกลุ่มปลาหมึก ทำให้สามารถอธิบายถึงลักษณะฟันของพวกมันได้ว่าพวกมันมีฟันที่เหมือนกับส้อมแหลมที่ใช้เจาะเข้าไปในเนื้อนุ่มๆลื่นๆของปลาหมึก เพื่อป้องกันไม่ให้เหยื่อตัวนั้นหลุดลอดไปได้และแม้จะไม่มีใครเคยเห็นทักษะในการล่าเหยื่อของพวกมัน แต่คาดว่าพวกมันจะใช้การพุ่งโจมตีอย่างรวดเร็วเหมือนงูโดยซ่อนตัวอยู่ตามซอกหิน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกมันคือฟอสซิลมีชีวิต เนื่องจากรูปร่างของมันไม่น่าเปลี่ยนแปลงต่างจากในอดีตมากนัก และการอาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตร อาจทำให้พวกมันรอดตาย จากเหตุการณ์โลกแตกที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปทั้งหมดก็เป็นได้ แปด Stargazer เป็นสายพันธุ์ของของปลานักล่าที่ดุร้าย และสามารถซ่อนตัวได้อย่างแนบเนียนมาก มีใบหน้าอยู่ส่วนบนสุดของหัวเพราะฉะนั้นมันเลยเลือกที่จะซ่อนตัวอยู่พื้นทะเล เพราะสามารถระวังภัยจากนักล่าที่อยู่เหนือตัวมันได้ตลอดเวลา ถึงแม้จะเชื่องช้า ทักษะการพรางตัวของมันก็ถือว่าสุดยอดพวกมันเป็นสัตว์มีพิษ แถมยังสามารถช็อกกระแสไฟฟ้าใส่เหยื่อได้อีกด้วย ถึงมันจะไม่ใช่ปลาที่มีอันตรายต่อมนุษย์ แต่มันอาจทำให้เราขนหัวลุกได้ ถ้าไปเจอหน้าตาแบบนี้เข้าไปโชคดีที่มันไม่ได้มาอยู่แถวบ้านเรา เก้า ปลาหัวใส หัวปลาพันธุ์นี้ที่คล้ายกับส่วนช่องคนขับเครื่องบินรบปลาบาเรนไอแปซิฟิก เป็นปลาน้ำลึกที่ถูกค้นพบ อาศัยอยู่ในน้ำลึกมากกว่า สองพัน ฟุต บริเวณเขตน่านน้ำแคลิฟอร์เนียกลาง ซึ่งมันเป็นการค้นพบสายพันธุ์ใหม่ของปลาที่มีหัวเป็นโดมโปร่งใส ปลาบาเรนไอแปซิฟิกมีขนาดลำตัวยาวประมาณ หก นิ้ว สิบห้า เซนติเมตร บริเวณส่วนหน้าที่เห็น สอง จุดเล็กนั้น ไม่ใช่ตาแต่เป็นอวัยวะรับกลิ่น และที่เห็นเป็นโดมสีเขียวนั้นคือตัวกรองแสงอาทิตย์จากด้านบน และมีดวงตาเป็นจุดเล็กๆลางๆเหนือ รูรับกลิ่น ปลาบาเรนไอเป็นที่รู้จักมาแล้ว ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า แต่สถานในการค้นพบครั้งแรกปลาได้เสียชีวิต และมีสภาพเสียหายอย่างมาก จากการถูกจับได้ด้วยการลากอวน แต่รูปที่ได้เห็นชุดนี้ได้รับการบันทึกได้ในขณะมีชีวิต และมีสภาพสมบูรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากการศึกษาจากเครื่องมือระยะไกล และจับมาศึกษากล่าวว่า พบว่าดวงตาของปลาบาเรนไอแปซิฟิกนั้น สามารถโฟกัสจับภาพเหยื่อได้เหมือนนกนักล่าทีเดียว สิบ ปลาฉลามกอบลิน ปลาฉลามสายพันธุ์น้ำลึกที่อาศัยอยู่ในระดับความลึกตั้งแต่ สามพัน ฟุตใต้ทะเล หรือประมาณ หกร้อยสิบถึงเก้าร้อยสิบสี่ เมตร นับว่าเป็นสายพันธุ์ฉลามที่อาศัย ในระดับความลึกมากที่สุด ฉลามจะมีอวัยวะพิเศษเรียกว่า Ampullae of Lorenzini ซึ่งสามารถใช้จับคลื่นกระแสไฟฟ้าของสัตว์ที่อยู่รอบตัว ซึ่งลักษณะหัวที่ยื่นยาวของฉลาม นักชีววิทยาทางทะเลมีความเห็นว่า น่าจะเพื่อขยายขอบเขตการรับสัญญาณไฟฟ้า ทำให้สามารถล่าเหยื่อได้ง่ายขึ้นในระดับความลึกที่แสงสว่างส่องไปไม่ถึง ปลาฉลามจับได้เป็นครั้งที่สอง ในบริเวณอ่าวเม็กซิโกนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งฉลามชนิดนี้จะพบได้ในประเทศบราซิลฝรั่งเศสโคลอมเบีย แต่ส่วนใหญ่มักจะพบบริเวณประเทศญี่ปุ่น สิบเอ็ด แมงกะพรุน ยู เอฟ โอ นี่คืออีกหนึ่งสกุลแมงกะพรุนน้ำลึกที่มีความพิเศษ ซึ่งนอกจากรูปร่างหน้าตาจะเหมือน ยู เอฟ โอ แล้ว มันยังสามารถกระพริบจุดแสงเรืองสีฟ้าไล่วนเป็นวงรอบๆขอบของร่มในยามที่มันรู้สึกว่ามีศัตรูเข้ามาใกล้ได้อีกด้วย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสัญญาณจุดแสงสีฟ้านี้ แทนที่จะเอาไว้ไล่ศัตรูไปไกลๆกลับน่าจะวิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อเรียกหาสัตว์ผู้ล่าตัวที่ใหญ่กว่า เพื่อมาข่มขู่หรือจัดการกับศัตรูตัวแรกแทน เทคนิคการใช้แสงเรืองสีฟ้ารอบขอบของร่มหนวดนี้เป็นแรงบันดาลใจดร.ดินิเอเดอร์พัฒนาระบบติดตามที่เรียกว่า Eye in the Sea ขึ้นมาโดยนอกจากจะใช้ไฟสีแดงอ่อน ซึ่งไม่รบกวนทะเลลึกแล้ว เธอยังติดไฟวงแหวนสีฟ้าผ่าเพื่อดึงสัตว์ผู้ล่าต่างๆ ให้เข้ามาหา และทีมงานของเธอจะได้ศึกษาอย่างสะดวก นอกจากนี้หนวดของมันยังมีความน่าสนใจอีกนิด ด้วยนักวิทยาศาสตร์ที่สังเกต พวกมันจากเรือดำน้ำลึกพบว่าหนวดแต่ละเส้นของมันจะยาวไม่เท่ากัน หนวดที่ยาวทำหน้าที่จับเหยื่อประเภทไซโฟโนฟอร์แมงกะพรุนหรือวีวุ้น ส่วนหนวดที่สั้นกว่ามีไว้จับแพลงก์ตอนสัตว์ และนี่ก็คือ สิบเอ็ด สายพันธุ์สัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึกในโลกปัจจุบันที่ผมได้เอามาฝากเพื่อนๆทุกๆคนครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้สาระไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจอันสำคัญให้ช่องเราทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ